10 ความจริงของชีวิต เจ็บ แต่จริง และถ้าเข้าใจเร็วพอ จะรอดได้ไวขึ้น ชีวิตไม่ได้ใจร้าย แต่มันก็ไม่อ่อนโยนพอ จะคอยรอให้เราเรียนรู้ช้าๆ บางบทเรียนถ้าไม่รู้วันนี้ พรุ่งนี้ อาจแพงเกินจะจ่าย 1. อย่าเล่าความทุกข์ให้ใครฟังพร่ำเพรื่อ เพราะความลำบากของคุณในสายตาคนอื่น อาจเป็นแค่เรื่องเล่าราคาถูก ไม่มีใครแบกชีวิตแทนคุณได้ สุดท้ายคนที่ต้องลุกช่วยคุณจริงๆ มีแต่ตัวคุณเอง 2. คนพูดกลับไปกลับมา เท่ากับคนคิดไม่ซื่อ คำพูดเปลี่ยนง่าย ใจมักเปลี่ยนเร็ว และคนที่จู่ๆดีกับคุณเกินเหตุ ส่วนใหญ่ มักไม่ได้รัก แต่กำลังจะใช้ 3. เงินอำนาจและผลประโยชน์ คือเครื่องเอ็กซเรย์สันดาน ก่อนมีผลประโยชน์ทุกคนดูใจดี แต่พอมีของให้แย่ง หน้ากากจะหลุดออกเองโดยไม่ต้องร้องขอ 4. ต่อหน้าคนเก่งจริงอย่าอวดฉลาด การแกล้งโง่บางครั้งคือการเอาตัวรอด และต่อหน้าคนเลวอย่าหวังความยุติธรรม ต้องหวังความปลอดภัยก่อน 5. รู้ทันคน ไม่จำเป็นต้องพูดให้ชนะ เพราะการพูดความจริงไม่ได้ทำให้คุณสูงขึ้นเสมอไป แต่อาจทำให้คุณกลายเป็นเป้าโดยไม่จำเป็น 6. คนที่ช่วยคุณตอนล้ม มีค่าเทียบชีวิต คนที่มาหาคุณตอนคุณรุ่ง มีแค่ไว้รู้จัก อย่าสับสนระหว่างน้ำใจกับผลประโยชน์ 7. ปากคือจุดเริ่มต้นของหายนะ พูดมากเท่ากับเปิดช่อง ไว้ใจมากเท่ากับเปิดแผล อย่ารีบแสดงจุดยืน ถ้าไม่รู้ว่าเกมนี้ ใครถือมีด ใครถือศีล 8. ต่ำได้ แต่อย่าสูงเกินจำเป็น เด่นเกินเท่ากับถูกอิจฉา ฉลาดเกินเท่ากับถูกกำจัด โลกนี้ ไม่ได้แพ้คนไม่เก่ง แต่แพ้คนไม่รู้จักหลบ 9. ฟังธรรมเป็นหมื่นประโยค ไม่ลงมือทำเท่ากับศูนย์ ชีวิตไม่ได้ให้รางวัลคนเข้าใจ ชีวิตให้รางวัลคนที่ทำจริง 10. ความจนฆ่าความฝันได้เร็วกว่าโชคร้าย และในความดีทั้งหมด ความกตัญญูสำคัญที่สุด ดูแลพ่อแม่ให้ทันก่อนที่คำว่า เดี๋ยวก่อนจะกลายเป็นสายไป และทิ้งแผลในใจไปตลอดชีวิต บทสรุปที่ควรจำ โลกไม่ได้ใจร้าย แต่โลกไม่ใจดีพอจะรอให้คุณโต จำความจริง10ข้อเหล่านี้ให้ขึ้นใจ ไม่ได้เพื่อระแวงโลก แต่เพื่ออยู่ให้รอด และรวยทั้งใจและสติ ข้อไหนโดนใจคุณที่สุด หรือข้อไหนคือบทเรียนชีวิตที่เคยสอนคุณมาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้นะครับ คำตอบของคุณอาจช่วยใครอีกหลายคน